สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัวล้อ CE ยี่สิบแปด นะครับวันนี้เป็นสเปค สี่รูร้อยนะ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ CE ยี่สิบแปด ตัวนี้เป็นงาน K ในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับสามารถใส่ได้กับ สี่รูร้อยและ สี่รูร้อยสิบสี่ นะครับเป็นสีน้ำตาลไหม้ยิงทรายเดี๋ยวผมพาไปดูตัวจริงกันดีกว่านะครับนี่นะครับไปไปชมเรามาต่อกันที่ตัวล้อตัวนี้เป็น CE ยี่สิบแปด นะครับสีน้ำตาลทองสว่างนะครับเป็นสเปคขอบ สิบเจ็ด กว้าง เจ็ด นิ้วครึ่ง ออฟ สามสิบห้า นะครับสามารถใส่ได้กับ สี่รูร้อยและ สี่รูร้อยสิบสี่ ได้เลยนะครับทุกรุ่นนะได้ทุกรุ่นที่เป็น Eco Car เลยนะครับผม สี่รูนะครับตัวนี้เป็นงาน K นะครับงาน K ก็เป็นแบรนด์ที่ทำตลาดมาก็หลายปีมากๆนะครับมีการันตรงการันตีความแข็งแรงค่อนข้างสูงอยู่นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อใกล้ๆตอนนี้ผมให้ดูรอบตัวล้อก่อนแล้วกันนะครับมิติก้านก็เป็นก้านมีสเต็ปยกนิดๆนะครับไม่ถึงกับตรงนะครับมีการยกแต่ก็ยังคงอยู่ในขอบล้อนะครับก้านยังอยู่ในขอบล้อนะก็ดูแลง่ายหน่อยนะครับตัวนี้มีฝากลางให้นะครับจะใส่ไม่ใส่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าได้เลยนะครับตัวล้อตัวนี้ราคาณตอนนี้นะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับล้อพร้อมยางไม่เกิน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทก็สามารถจัดจบได้เลยนะครับล้อเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับล้อพร้อมยางเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสเปคจะเป็นสเปคที่สเกลสวยมากๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ให้ดูทั้งตัวก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจาะล้อกันใกล้ๆดีกว่าโอเคนะครับเรามาดูกันที่ตัวฝาก่อนเลยตัวนี้มีฝาปิดให้สามารถถอดได้นะครับแล้วก็สเปครูจะเป็น สี่รูร้อยและ สี่รูร้อยสิบสี่ ใส่ได้ทั้งหมดนะครับรถทุกรุ่นที่เป็น สี่รูใส่ได้หมดบอกเลยนะครับ ก้านจะเป็นก้าน ที่ค่อนข้าง ไม่เพียวแล้วก็ไม่หนาเกินไปนะครับ แต่ด้านข้างเนี่ยหนาเลย ต้องมีนิ้วหนึ่งนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้มีปั๊มโลโก้ของเขาเลยนะครับ คือ K นะครับ แล้วก็มีปั๊มรอบๆนะครับ โมเดลตัวนี้สวยมากนะ ผมผมว่ามันสวยเลยอะ สเกลสวยเลย แล้วถ้าใครที่ชอบแบบสีสว่างอย่างนี้นะครับ ผมว่าตอบโจทย์มากนะครับ แล้วล้อตัวนี้ก็มีหลายสีนะครับ สีดำ สีเทา สีบรอนซ์นะครับ แล้วก็สีน้ำตาลที่เราเห็นด้านหน้านี้นะครับ สวยเลย ก้านจะมีมิติค่อนข้างยกนิดนึงนะครับ สามารถหลบเบรกได้สบายๆนะครับ ตัวจริงสวยมากนะ ตัวจริงสวยมากนะครับ ราคาก็จับต้องได้นะครับ ไม่แรงเกินไปนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวขอบนะครับจะเป็นขอบ ไดนะครับ สีมันจะออกทองสว่างนะครับ น้ำตาลสว่างอย่างนี้นะครับ ความลึกต้องมีประมาณเกือบ หนึ่งจุดห้า นิ้วมือ หนึ่งจุดห้า นิ้วไม้บรรทัดนะครับ ตรงนี้ ลึกอยู่นะครับ แล้วก็ความลึกของดุม ดุมน็อตตรงนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่ง นิ้วไม่เกินนี้นะครับ ไม่ลึกมาก สเปคนี้ล้อใส่กับพวก City Vios Jazz อะไรพวกนี้ ด้านหน้าเนี่ยมันจะปิ่มๆนะครับ ด้านหน้ามันจะปิ่มๆ เราต้องใช้ยาง สองศูนย์ห้า ดึงหลบเข้าไปนะครับ กับขอบ สิบเจ็ด ต้องใช้ยาง สองศูนย์ห้า นะ สี่ห้า สเปคตรงกลางต้องเป็น สี่ห้า มันก็จะดึงหลบช่วยนิดนึงนะครับ ตอนจัมป์สะพงสะพานก็หลบซุ้มได้นะครับ ก็ลองดูไว้อีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อ สี่รูร้อยนะครับ และ สี่รูร้อยสิบสี่ สีน้ำตาลสว่างนะครับ งานตัวนี้แนะนำเลยนะครับ งาน K Racing นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีบริการจัดส่งฟรีแล้วก็ทำ เราก็สามารถประกอบยางจัดส่งให้ท่านได้เช่นกันนะครับ ค่าส่งก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่ลูกค้าอยู่แล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ผมที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ